เอ๊บไปพยุงตัวในน้ำนานๆขาตรงๆปล่อยตัวตามสบายไม่ต้องเกร็ง ไป เป็นไงแมงดองแดงน้อยทางนี้ นี่ วิธีการพยุงตัวในน้ำนะครับเนาะ เพื่อที่ช่วยเหลือตัวเองในน้ำ เวลาเราว่ายน้ำเหนื่อยๆแล้วก็พักเวลาพักเหนื่อยเราจะว่ายไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆขยับเข้าไป มันก็จะมีท่า ปลาดาวด้วย ลงใหม่ลงใหม่ออกมาออกมาใส่แว่นตาหน่อยสิ มาเลยเอ๊บ ได้ลอยไป วนอยู่แถวนี้วนอยู่แถวนี้ ไปเลยเอ๊บ เบาๆนะไปเบาๆ ไปเบาๆเร็ว1 2 3
ทำตัวเบาๆอ่ะ
ทำตัวเบาๆ ขาอย่าจมให้ขาลอยขึ้นข้างหลังหน่อย นั่นแหละขาลอยขึ้นข้างหลังหน่อยนั่นแหละ
ขาจม
ปลาดาว ปลาดาว ปลาดาวเอ๊บขึ้น โอเค พี่พีลอยแบบนั้นแหละ เบาๆพี่พีขาตรงๆยื่นขาไปตรงๆเยี่ยม <laughs> เป็นไงแมงน้องแน่งน้อย ไปถึงไหมไปขยับเข้าไปลูกขยับเข้าไป เมื่อยอยู่เด้ทานี่ ลอยแบบนี้แบบสุดยอดแห่งความเมื่อยเลย <laughs> เก่งมาก
ไม่ใส่ก็ไม่ยอมใส่แว่นตา
ปลาดาวครับ
เหนื่อยไหมนับตังท่านี้เหนื่อยไหม
สบายนอนสบายทาน นอนสบาย
เก่งมาก
control ตัวให้ได้ control ตัวให้ได้
เก่งมาก พยุงตัวให้ได้
มาค่อยๆเข้ามา อย่าให้น้ำเข้าลูกเป่าลมเป่าลม เป่าลมทางปาก
อย่าให้เข้าจมูกต้องเป่าลมไว้
มา นั่นแหละเราไม่ใส่แว่นเราต้องใส่แว่นก่อน
ประสบการณ์
ต้องใส่แว่นก่อน
เขาเรียกว่าประสบการณ์
ต้องใส่แว่นก่อน
น้ำไม่เข้าตา
เป็นไง หายเหนื่อยหรือยัง หายเหนื่อยหรือยัง มา เตรียมวางแขน ขยับเข้ามาเร็ว ขยับเข้ามา พี่เน่พร้อม ดึงแขนฟรีนะไม่ใช้บอร์ดดึงแขนฟรีพร้อมยัง ทางสั้นไปกลับ ไม่จับบอร์ดลูก พร้อม ไม่ขึ้นหายใจ ดึงแขน พร้อมนะ ไปกลับ ไปกลับนับหนึ่ง ฮึบ ยกแขนสูงก่อน ยกแขนสูงก่อน ไปพร้อม พร้อม อึ๊บ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ